ในเรื่องของราชการยุคใหม่นะครับแน่นอนว่าราชการยุคใหม่ต้องเป็นราชการซึ่งต้องตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับในภาพนี้นะครับจะเห็นว่าในยอดพีระมิดนี้นะครับเป็นเป้าหมายสูงสุดของการบริหารราชการนะครับทุกองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นล้วนมีเป้าหมายเหมือนกันหมดนะครับก็คือการมุ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับในการที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนได้นั้นนะครับข้าราชการก็จะต้อง มีขีดความสามารถหลากหลายประการด้วยกันนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าหลักของการบริหารจัดการ ระบบราชการยุคใหม่เนี่ยนะครับจะมีหลักสำคัญอยู่นะครับตรงฐานพีระมิดเนี่ยนะครับ หลักแรกก็คือหลักของการเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางเน้นผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางซึ่งจะเห็นว่าเป็นหลักสากลนะครับถ้าอยู่ในภาคของเอกชนนะครับก็จะเน้นในเรื่องของลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับที่เรียกกันว่า customer focus นะครับในระบบราชการเราอาจจะเรียกว่าเป็นระบบที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง client focus นะครับถ้าอยู่ที่โรงเรียนนะครับก็ควรจะต้องมีหลักการบริหารที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลหรือว่าสถานบริการสุขภาพก็จะต้องเน้นในเรื่องของผู้ป่วยนะครับเป็นศูนย์กลางการยึดอะไรเป็นศูนย์กลางแปลว่าเราให้ความสำคัญเราต้องการจะตอบสนองความต้องการตอบสนองความคาดหวังของกลุ่มผู้รับบริการให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ นอกจากหลักการเรื่องของการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วนะครับ ในการบริหารจัดการภาครัฐยุคใหม่นะครับก็มีหลักสำคัญอีกหลักหนึ่งก็คือหลักที่เน้นผลลัพธ์นะครับเมื่อพูดถึงผลลัพธ์แปลว่า เราคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับระบบราชการนะครับอยู่ด้วยการที่พยายามจะสร้างผลลัพธ์ในระยะยาวที่มีความยั่งยืนไม่ใช่เพียงแค่ทำงานให้เสร็จได้ผลผลิตทำโครงการให้จบเท่านั้นแต่ไม่ได้ตอบว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาวจะดีขึ้นไหมสุขภาวะของประชาชนสุขภาพของประชาชนจะดีขึ้นหรือไม่การศึกษาของประชาชนจะเป็นอย่างไรนะครับระบบราชการมีหลักการคือเราต้องมองระยะยาวหรือเน้นที่ผลลัพธ์หรือว่า outcome นะครับดังนั้น outcome oriented นะครับหรือว่าหลักยึดหลักของผลลัพธ์นะครับจึงเป็นหลักของการบริหารจัดการภาครัฐในยุคใหม่นะครับ หลักที่3ครับเป็นหลักที่มีความสำคัญมาก คือหลักของความพร้อมรับผิดรับชอบ พร้อมให้องค์กรต่างๆ ตรวจสอบได้ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าหลัก accountability นะครับแปลว่าไม่ว่าส่วนราชการดำเนินการในเรื่องใดๆนั้น จะต้องคำนึงถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ทั้งภายในระบบราชการเอง และนอกระบบราชการว่าเมื่อทำไปแล้วจะส่งผลกระทบนะครับต่อบุคคลที่จะรับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไรนะครับ ถ้ามีผลกระทบทางลบนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็ต้องพร้อมให้กับสาธารณชนเข้ามามีส่วนในการตรวจสอบด้วย อันนี้เรียกว่าหลักความพร้อมรับผิดนะครับ หรือว่า accountability นะครับ อีกหลักหนึ่งเป็นหลักที่มีความสำคัญมากในช่วงที่ระบบราชการกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อระบบราชการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ จะคิดแบบเดิมจะทำแบบเดิมไม่ได้นะครับ จะต้องมีการสร้างนวัตกรรมนะครับ และระบบราชการก็จะต้องมีความยืดหยุ่น มีความคล่องตัว เพื่อจะตอบรับกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนะครับ หลักนี้คือหลักของ innovation นะครับ หลักของ flexibility นะครับ อีกหลักหนึ่งคือหลักของการเปิดเผย หลักโปร่งใสนะครับ ให้คนเขาเข้ามาเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เข้าถึงบริการต่างๆได้นะครับ โดยไม่มีการปิดกั้นนะครับ ยกเว้นว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงนะครับ แต่โดยหลักการแล้วนะครับ ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจะต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐได้ ภาครัฐจะต้องมีความเปิดเผยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็จะต้องเน้นความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆนะครับ เรื่องของ collaboration นะครับ การประสานสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในภาครัฐด้วยกันเอง ภายในกรมด้วยกันเอง ระหว่างกรมภายในกระทรวง ระหว่างกระทรวง ระหว่างส่วนราชการของรัฐนะครับ ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคกับส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานของรัฐกับชุมชน แล้วก็องค์กรประชาสังคมต่างๆนะครับ อันนี้คือหลักที่ต้องทำงานประสานสอดคล้องกันนะครับ และหลักสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการทำงานของบุคลากรภาครัฐนะครับ จะต้องมีความรักความ ซื่อสัตย์นะครับ ความชอบในภารกิจของรัฐที่ภาษาอังกฤษพูดกันว่าต้องมี passion นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ นั่นเป็นหลักของการบริหารจัดการภาครัฐในยุคใหม่นะครับ